สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับวันนี้เรายังอยู่ที่โรงเรียนสัมบานวิทย์3นะครับที่ปลายนะครับวันนี้เราจะออกค่ายธนกรรมเคลื่อนที่พอ,อสวอนะครับณนะจุดที่โรงเรียนเลยนะครับก็จะมีชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับตำบนเวียงเหนือก็จะเข้ามา ขอรับบริการนะครับคันตแพทย์อาสากันนะครับก็วันนี้โชคดีก็คือไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับอากาศวันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก21 22อ่งศาเามฆพอสมควรเลยนะครับคาดว่าอาจจะฝนตกปลอยๆถึงหนักมากตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับยังอยู่โรงเรียนที่โรงเรียนสังวานิดเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็ปฏิบัติงานกันไป โอเคชานี้เรามาดิบกาแฟกันดีกว่าครับผมต้มน,น้ำเรียบร้อยแล้วยังเป็นกาแฟของผาฮีนะครับจังหวัดเชียงรายผสมกับยาเอิร์กอากนะครับ okay, เดี๋ยวสักครู่เรามาดื่กาแฟกันครับ okay. ใส่กาแฟกันครับ

สักสามสิบวิครับโอเค,อเคอนเค้แนนคนนำแรกนะครับเคคชา,เาน,น,น่ปูกาูกเขาต้มดูมีถึงสามใบะนั่นลองไดูต้นกเ,นเนข้างังคืนเครกฎหม,มายเราอ่้นเมืองต้องมีกฎหมายมีมตทลองไปดูใน,ใน่ขนาดที่คนู้ขาวนี้พูดในใจ ตอนนี้ไมู่้ะอหรือปล่าใช่ไสม้วไแล้วเขาเอาไว้กิบเขาเป็นวอะไรยังไงเชืม้านายเอาไว้นอนองเดีคุเคนมดีตัวไม่ได้ตอนนี้หลูก็ใหญ้วันี้เท้าขาดว่ขาดแล้วจะ รองเท้ามาแตกบ้านขากับดรองเท้าหดดูกระากจมันหดจริงๆดูเป็นนักบวชมั้ยมันแค่ใช่ใช่เอ้ยน้ำสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรอรอกาแฟกันนะครับแล้วก็มาถ่ายกาแฟวันนี้ภารกิจ ชงกาแฟเรียบร้อยโค้มชงกาแฟครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่รอไปออกธันตกรรมวันนี้นะครับสวัสดีครับเจ๊กนะครับลงกาแฟยามเช้ากันค่ะ